ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสรุปฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใครได้แชมป์ ใครได้ไปเล่นถ้วยเอเชีย ใครขึ้นชั้น ใครตกชั้น แล้วก็มีอะไรที่ฉันประทับใจบ้างนะคะ ในฤดูกาลนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน เริ่มกันที่เรื่องนี้เลย เริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นการได้แชมป์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ทุกคนซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้เชียร์ทีมนี้นะคะ แต่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยเขานะคะ ก็สามารถเบียดคว้าแชมป์จาก True Bangkok มาได้นะคะ คือต้องบอกว่าเฉียดฉิวนะ เพราะว่าเอ่อมีการลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายของการแข่งขันเลยนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นบุรีรัมย์นะคะ ที่คว้าแชมป์ไทยลีกไปครองในการได้แชมป์ไทยลีกเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ว่าชูถ้วยได้รับเงินรางวัลอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขายังมีสิทธิ์ไปเล่น เอ ซี แอล Elite แบบอัตโนมัติในรอบแบ่งกลุ่มด้วยทุกคน ก็บุรีรัมย์เนี่ยเขามีประสบการณ์นะคะ ในการไปเล่น เอ ซี แอล Elite มาแล้วนะคะ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อแล้วกันนะคะ ว่าหลังจากที่เขาแบบสามารถบุกทะลุนะคะ เข้าไปจนถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้แล้วเนี่ย ในฤดูกาลถัดไปที่เขามีสิทธิ์อีกครั้งที่จะไปเล่นนะคะ จะทำผลงานได้ดีกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับแฟนบุรีรัมย์เนี่ยก็สามารถตามเชียร์กันได้เลยนะคะ ส่วนกองแช่งนะคะ ก็เราก็ยังต้องจับตาดูนะคะว่าเขาจะได้เล่นไปจนถึงรอบไหนนะคะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนส่วนสำหรับอันดับที่สองนะคะ อย่าง True Bangkok เนี่ยอันนี้น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ว่าแพ้ไปแบบแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับการแย่งชิงอันดับหนึ่งกับบุรีรัมย์นะคะ ทุกคนแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า True Bangkok จะไม่ได้สิทธิ์ในการไปเล่นอะไรในถ้วยเอเชียเลยนะคะ เพราะว่า True Bangkok นะคะ ก็ได้สิทธิ์ไปเล่นถ้วย เอ ซี แอล Elite นะคะ แต่ว่าเป็นรอบ Play-off นะคะทุกคน คือได้สิทธิ์ไป Play-off ก่อนนะ คือถ้าผ่าน Play-off เนี่ยเขาก็ถึงจะได้เข้าไปเล่นในรายการ เอ ซี แอล Elite นะคะทุกคน สาเหตุที่ทาง True Bangkok ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ เนื่องจากว่าในรายการชิงแชมป์ช้าง เอฟ เอ Cup นะคะ ผู้เข้าชิงก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับเมืองทองยูไนเต็ดของอีชันนั่นเองนะคะ แต่ว่าเมื่อแข่งขันจบแล้วเนี่ยกลายเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ คว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ Cup ไปครองได้ ซึ่งเขาก็คือได้สิทธิ์ไปเล่น เอ ซี แอล Elite แล้วไง แล้วช้าง เอฟ เอ Cup อ่ะ สิทธิ์ของผู้ชนะนะคะ ก็คือการได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปเล่น เอ ซี แอล Elite ในรอบ Play-off นะคะทุกคน ซึ่งแน่นอนบุรีรัมย์ได้แบบเข้าไปเล่นอัตโนมัติแล้วว่า เพราะฉะนั้นสิทธิ์เนี้ยก็เลยต้อง ตกมาอยู่อันดับสองของลีกอย่าง True Bangkok นะคะทุกคน ดังนั้นนะคะ True Bangkok เนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันต่อกับเฉิงตูนะคะว่าใครจะสามารถเอาชนะแล้วก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบถัดไปของ เอ ซี แอล Elite ได้นะคะ แต่ว่าถ้ารอบ Play-off นั้น True Bangkok ไม่สามารถเอาชนะเฉิงตูได้นะคะ สิทธิ์ในการไปเล่น เอ ซี แอล Elite ก็ต้องจบลงนะคะ ส่วน True Bangkok เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนมาเล่นเป็นถ้วย เอ ซี แอล ทู แทนนะคะทุกคน ดังนั้นนะแฟนๆของ True Bangkok คุณอยากให้ทีมของคุณไปเล่นในถ้วยไหนระหว่าง เอ ซี แอล Elite หรือว่า เอ ซี แอล ทู นะคะ ก็ตามลุ้นกันต่อได้เลย ต่อมานะคะ อันดับที่สามนะ นั่นก็คือ บี จี Sport ว้าย ไม่ใช่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะทุกคน ก็สำหรับ บี จี นะคะ เราอาจจะเห็นนะว่าเขาแบบ จะใช้คำว่ากระท่อนกระแท่นได้ไหม คือเหมือนกับว่าเป็นทีมใหญ่ มีทุกอย่างพร้อม แต่ว่าฟอร์มการเล่นไม่เลิศนะคะ อันนี้เท่าที่แฟนบอลทั่วไปอย่างที่ฉันเห็นนะคะ เป็นป้าข้างบ้านที่แอบส่องอยู่ว่าเฮ้ยวันนี้มันยังไงวะเนี่ยนะคะ ก็เห็นผลงานแล้วนะคะ คิดว่าอาจจะต้องทำให้มันได้ดีกว่านี้นะคะ แต่สำหรับดิฉันน่ะ อันดับสามของลีกก็ไม่ได้แย่นะคะสำหรับ บี จี นะคะทุกคน ก็สำหรับ บี จี นะคะ แน่นอนนะคะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาจะได้สิทธิ์นะคะ ไปเล่นในรายการ เอ ซี แอล ทู นะคะทุกคน แต่ว่าจะได้ไปเล่นไหมเนี่ยแฟนๆก็รอเชียร์กันต่อนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะสละสิทธิ์ไหม หรือว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะทุกคน ส่วนอันดับที่สี่นะคะ อันนี้ก็หูบอกเลยว่าฟอร์มร้อนแรงมากจริงๆนะคะสำหรับราชบุรีนะคะทุกคน คือส่วนตัวในอีฉันเห็นตัวผู้เล่นแล้วก็แบบโอ้โหแม่งแบบ ตัวเป้งทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ฟอร์มการเล่นดีมาก คือยิ่งเล่นยิ่งเข้าขากันนะคะ จนทำให้จบฤดูกาลนะคะ ราชบุรีเนี่ยสามารถขึ้นมาเป็นอันดับสี่ของตารางได้นะคะทุกคน แล้วก็เอ่อสำหรับสิทธิ์ของราชบุรีเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ายังยืนยันได้ไม่แน่ชัดนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะได้ไปเล่นในรายการไหนบ้าง เอ ซี แอล ทู จะได้เล่นไหม อาจจะได้ส้มหล่นจากทีมไหนจากอะไรหรือเปล่า ส่วนโชปี้คัพอันนี้เขาตกลงกันได้แล้วยังว่าจะให้ทีมอื่นไปเล่นหรือยังไง อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ายังไม่มีอะไรออกมาเป็นอย่างเป็นทางการแล้วว่าอันดับสี่ไทยลีกจะได้ไปเล่นถ้วยไหนบ้างนะคะ โอเค ส่วนอันดับห้า เอ่อ ก็คือการท่าเรือ เอฟ ซี นะคะ เอ่อ ฤดูกาลหน้าเนี่ย ถ้าเป็นอันดับห้าเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ได้ไปเล่นที่ถ้วยไหนเนาะ อ่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อในลีกนะคะ แล้วก็ต่อมาอันดับที่หกนะคะ ก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะ เป็นทีมรักของอีฉันนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ต้องบอกนะว่าการจบอันดับที่หกสำหรับอีฉันเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วนะคะ เพราะว่าในช่วงต้นฤดูกาลต้องบอกเลยว่าทีมค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะคะ แล้วก็เราก็แบบ มาพลิกนะคะ กลับมาทำฟอร์มให้อยู่กับร่องกับรอยได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็มาจบอันดับที่หกได้ ถึงแม้ว่าจบอันดับหกนะคะ เราจะไม่ได้สิทธิ์ในการไปเล่นถ้วยอะไรเลยในฤดูกาลถัดไปนะคะ แต่เราก็จะต้องมาโฟกัส แล้วก็ทำผลงานให้ดีในไทยลีกและถ้วยต่างๆในประเทศของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้าง เอฟ เอ คัพ หรือว่า ถ้วย ไทยลีกไปเลย เอ้ยลุ้นแชมป์ เออ เอาทีวะ ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าเมืองทองจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคน สำหรับ สาม ทีมที่จะต้องหล่นไปเล่นใน ที สอง ในฤดูกาลถัดไปนะคะ นั่นก็คือนครปฐม หนองบัวพิช รวมไปถึงขอนแก่นยูไนเต็ดนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับ สาม ทีมที่ตกชั้นนะคะ รวมถึงทีมอื่นๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สู้กันต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันบนไทยลีกนะคะ บนลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง เย่ส่วน สาม ทีมที่ได้เลื่อนชั้นจาก ที สอง ขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าปีนี้นี่คือเป็นเพราะอีฉัน แบบว่า เสพข่าวบ่อยด้วยมั้ง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกว่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เริ่มกันที่ทีมแรกนะคะ นั่นก็คือชลบุรี เอฟ ซี นะคะ อันนี้เนี่ย คุ้นหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะคะ สำหรับชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยเขาก็เอ่อตกชั้นไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคะ แล้วก็ทำได้ตามที่เคยให้คำมั่นสัญญากับแฟนๆของฉลามชลไว้ได้นะคะ นั่นก็คือการที่เขาบอกว่าเขาจะกลับมาไทยลีกหนึ่งให้ได้ภายในหนึ่งปี และในที่สุดก็ทำได้จริงนะคะ ฤดูกาลถัดไปเราจะได้เห็นชลบุรี เอฟ ซี นะคะ ขึ้นมาโลดแล่นบนไทยลีกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยินดีกับแฟนๆของชลบุรี เอฟ ซี ด้วยนะคะ ส่วนทีมที่สองนะคะที่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นบนไทยลีกสูงสุดนะคะ นั่นก็คืออยุธยายูไนเต็ดนะคะทุกคน ส่วนอีกทีมหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เพิ่งแบบจบเพลย์ออฟกันไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ทีมที่สามนะคะ ที่สามารถคว้าตั๋วใบสุดท้ายขึ้นมาเล่นบนไทยลีกสูงสุดได้นะคะ นั่นก็คือทีมพลังการนั่นเองนะคะ ทุกคนก็หลังจากที่จบเพลย์ออฟกันไปนะคะ บอกเลยว่าสุดมันนะคะ ทุกคนก็สามารถคว้าตั๋วใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาเล่นบนไทยลีกสูงสุดได้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ กับทีมพลังการนะคะ ทุกคนเออเรื่องการคว้าแชมป์ในไทยละกันนะคะ ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ที่สามารถคว้าไปได้สามแชมป์ด้วยกันนะคะ อันนี้เอาเฉพาะในไทยนะ อ่าก็จะมีของไทยลีกนะคะ แล้วก็มีลีกคัพ แล้วก็มีช้าง เอฟ เอ คัพนะคะ ขอพูดถึงเอ่อลีกคัพละกันเนาะ เพราะว่าเพิ่งจบไปหมาดๆเลยนะคะ ก็บุรีรัมย์นะคะ ก็เจอกับทางลำพูนวอริเออร์นะคะ แข่งกันไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ทุกคน เอ่อ แข่งกันที่สนามกลางนะคะ บี จี สเตเดียมนะคะ แล้วก็เป็นบุรีรัมย์นะคะที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้ด้วยการเอาชนะไปได้สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะทุกคน เกมนี้ฉันก็ดูนะคะ ดูดูถ่ายทอดสดอะทุกคนไม่ได้ไปดูที่สนามนะคะเอ่อในช่วงช่วงเวลานะเก้าสิบนาทีเนี่ยเป็นทางเอ่อ ลำพูนนะคะ เป็นทางลำพูนนะคะที่เขาเอ่อโดนใบแดงออกไปหนึ่งนะคะทำให้ลำพูนอะเหลือสิบคนนะคะ แต่ก็ยังถือว่ายังแบบควบคุมทรงการเล่นของตัวเองได้อะเออก็แบบยังสามารถต้านทานรวมถึงได้มีจังหวะบุก ไปทางบุรีรัมย์ด้วยนะทุกคนแต่ว่าก็ทั้งสองทีมยังไม่มีประตูอะไรนะคะ จนกระทั่ง จนกระทั่งนะคะ ช่วงทดเวลา ของท้ายเกมอ่ะทุกคนช่วงแบบครึ่งหลังนะครึ่งหลังเนี่ยเขาทดเวลาเจ็ดนาทีนะคะ ช่วงนั้นแหละเจ็ดนาทีนั้นน่ะก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ คือมันมีการทำฟาวล์ที่กรอบเขตโทษนะคะ แล้วทีนี้กรรมการก็เลยเป่านะคะ แต่ว่าทั้งผู้บรรยายเองแล้วก็แฟนบอลบางส่วนรวมถึงอีฉันเองเนี่ยก็ ว่าเอ้ยหรือว่ากรรมการจะเช็ค วี เอ อาร์ เพื่อดูจังหวะก่อนหน้านั้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็มีจังหวะที่เหมือนจะฟาวล์นะคะ เหมือนจะนะ ต้องบอกแบบนี้เพราะว่ากรรมการไม่ให้ฟาวล์ไงก็ต้องบอกว่าเหมือนจะดี แต่ส่วนตัวคิดว่าเฮ้ยฟาวล์อะไรประมาณนี้นะคะ แต่กรรมการไม่ได้ให้ไง เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเหมือนจะ ทีนี้ก็เลยคิดว่ากรรมการอ่ะจะไปดูที่เอ่อเหตุการณ์นั้นนะคะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ถ้าอีฉันจำไม่ผิดอ่ะเป็นโบอาเกียหรือเปล่า คือถ้าผิดขออภัยนะจำไม่ได้ เอ่อก็คือเหมือนไปทำฟาวล์ผู้เล่นของลำพูนวอริเออร์ก่อนที่มันจะมีจังหวะฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะคะ คือ ก็เลยว่าเอ๊ะหรือกรรมการจะไปดูเพื่อเปลี่ยนคำตัดสินหรือเปล่าแล้วมาให้ลำพูนอ่ะได้ได้ฟาวล์แทนอะไรประมาณนี้ แต่ไม่ใช่ กรรมการก็คือไปดู วี เอ อาร์ เพื่อกลับมายืนยันว่าปี๊ดจุดโทษครับนะคะ ก็กลายเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยได้จุดโทษไป ในจังหวะนั้นนะก็มีภาพ ที่เอ่อ มาจากสเตเดียมนะคะ มาจากที่สนามนะคะ ก็เป็นการ ขว้างปานะคะ โปรยดอกไม้นะคะ ของทางแฟนบอลลำพูนวอริเออร์นะคะ ลงมาที่สนามนะคะ ดอกไม้นั้นหน้าตาเป็นยังไงก็ลองไปหากันเองนะคะ ในสื่อโซเชียลต่างๆ มีภาพให้เห็นอยู่นะคะ เออก็ เอ่อก็โยนกันลงมาเยอะแยะนะคะ แต่ก็เอ่อไม่ได้มีผลอะไรกับทางบิโซลี่นะคะ สุดท้ายนะก็เป็นบิโซลี่ที่เอ่อยิงประตูให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ยิงจุดโทษนะคะ ให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นนำทางลำพูนวอริเออร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ แล้วก็จากนั้นไม่นานนะคะ ก็จบเกมนะคะ เออ แต่ก่อนจบเกมอะทางฝั่งแฟนบอลลำพูนวอริเออร์ก็มีส่งเสียงตะโกนเชียร์นะคะ แล้วก็ตะโกนถามเลยมั้งกี่โมง กี่โมง กี่โมง หรือว่ายังไงซี่โครงซี่โครงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตะโกนลงไปในสนามนะคะ ส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ก็ไม่ได้สนใจอะไรละ ก็รอแค่ว่ากรรมการจะเป่าหมดเวลาเมื่อไหร่ สุดท้ายเนี่ยทางผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมนะคะ แล้วก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าแชมป์ลีกไปได้นะคะ ก็เป็นบุรีรัมย์ที่สามารถคว้าไปได้สามแชมป์ในประเทศนะคะ อย่างที่บอกก็คือแชมป์ไทยลีก แชมป์ลีกคัพ แล้วก็แชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพนะคะทุกประมาณนี้ก็เป็นบุรีรัมย์ที่คว้าไปได้ทั้งหมดสามแชมป์ด้วยกันในประเทศนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครดูจนถึงช่วงรับถ้วยเนี่ยเขาจะตะโกนกันนะคะว่าสี่แชมป์สี่แชมป์อะไรของเขานะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังจะบอกใครนะคะ แต่ว่าสี่แชมป์ในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นสามแชมป์ในประเทศ แล้วก็อีกแชมป์หนึ่งก็คือแชมป์อะไรโชปี้คัพที่เขาไปได้มานะอ่ะประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสรุปนะคะแชมป์ ส่วนสิทธิ์ก็บอกไปแล้วเนาะว่าใครไปเล่นอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ใครขึ้นลงนะอ่ะก็บอกไปแล้ว โอเค ต่อมาก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่อีฉันประทับใจและอยากจะแชร์ทุกคนนะคะสำหรับทีมที่อีฉันโปรดปรานนั่นก็คือเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ ส่วนตัวสำหรับอีฉันนะคะ ในฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าอันดับหกเนี่ยย้ำอีกครั้งว่าเป็นอันดับที่ดีมากๆของเราแล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยผลงานเราไม่ดีจริงๆนะคะ ทุกคนแล้วก็เราแบบ ย้ำอีกครั้งว่าเหมือนรถไฟเหาะนะคะ มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ จนกระทั่งเราแบบมาตั้งตัวกันได้นะคะ ในช่วงแบบ เริ่ม เริ่มท้ายฤดูกาลเออประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ คลิปสรุปไทยลีกสั้นๆของดิฉันนะคะ ก็เอามาพูดคุยกับทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับ แฟนช่องของดิฉันนะคะ ที่ติดตามกันแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องข่าวแบบเนี้ยมาชวนทุกคนคุยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใครเป็นแฟนทีมไหน รู้สึกยังไงกับทีมของตัวเองในฤดูกาลที่ผ่านมามีอะไรที่ประทับใจบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ทุกคนเจอกันฤดูกาลหน้าสำหรับไทยลีกลีกที่ดีที่สุดในประเทศไทยวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบาย